วันนี้รัฐบาลแจกเงินนะคะ ไม่รู้ว่าเขา ได้กันหรือเปล่า แต่เราจะลองไปดูว่า 5,000 รอบหลังเนี่ยเขาจะให้เท่าไหร่นะคะ ได้มา 2,000 ค่ะ ให้แค่ 2,000 นะคะ ไม่ให้ 3,000 ค่ะ ครั้งก่อนเนี่ยบัตรปัตตทงคือบัตรออคโตพัสเนี่ยเขาจ่ายมาประมาณ รอบหนึ่งเต็มที่ก็คือได้ 3,000 นะคะ รอบนี้เป็นการดูแลจากรัฐบาลส่วนกลาง ผู้ที่เข้ามาควบคุมอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วขณะนี้เราได้แค่ 2,000 ค่ะ 2,000 ก็ยังดีนะคะ เราสามารถไปเซเว่นซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆได้โดยใช้ บัตรตัวนี้ คือขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ได้ 2,000 เหรียญขาดตัว เปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นย่านเกาลงเสงนะคะ ย่านที่ทุกคนต้องมาหาของไทยกันที่นี่ ที่นี่ก็จะเรียกว่า The Little Thai Town หลังจากที่ฝนตก ผ่านไปแล้ว หย่อมหนึ่ง เราก็จะไปขึ้นรถเมล์กันค่ะ รถแท็กซี่เรามีแต่เราไม่ขึ้นนะคะ เพราะเราคุยไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> ไปกันค่ะ ย่านนี้ เกาลงเสงที่เขาเรียกกันเป็นภาษา กวางตุ้งนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็เขียนกันเขาก็จะเขียนว่าเกาลูนซิตี้ ร้านรวงเขาก็จะขายของแห้ง น่าซื้อมากเลยค่ะ ของเยอะ แต่ตอนนี้เราจะพาทุกคนไป ขึ้นรถเมล์กันนะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศของวันอาทิตย์ค่ะ ทุกคนก็จะมีกิจกรรมมารวมตัวกัน ที่สวนเล็กนะคะ สวนเล็กตรงนี้ เป็นหนึ่ง สวนในตำนานสำหรับผู้ที่ เข้ามาใช้ชีวิตในฮ่องกงยุคแรกๆนะคะ เป็นจุดพักผ่อน เป็นสวนที่เรามานั่งรวมตัวกัน ของสหภาพแรงงาน เป็นจุดนัดพบ ถึงแล้วค่ะ ป้ายรถเมล์ อากาศดีมากทีเดียวเลยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป ตักฟุก ห้างตักฟุก อากาศร้อนมากค่ะ พอเราได้เงินแล้วเราก็จะไป ช้อปปิ้งแล้วนะคะ